สบงอย่างนี้รัดมาเป็นโอบิอย่างนี้แล้วสามารถเดินที่กาดหลวงแล้วก็ แล้วเราก็ happy กับสิ่งนี้
สมมติว่าถ้าเห็นพระแล้วเดินมาแล้วผัดแป้งเนี่ยรับไม่ได้ คือผิด
พี่แขกรู้สึกลูกสาว <laughs> น่ารัก
ถ้าคุณจะเป็นแบบนี้ คุณต้องออกจากสิ่งนี้ก่อน เขาอธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนนะในคำอธิบายเขาจริงๆสำหรับอั๋นนะฮะเขาเป็นคนที่พูดอะไรชัดเจนเสมอเลย
ค่ะอืม
แก่นเขามีหลักการเขาไม่ได้พูดว่าก็อยากจะทำอ่ะโทษนะเสือกอะไรหรือคือเขาไม่ได้เป็นแนวนี้นะเขาจะมีแบบ ทำไมจะทำไม่ได้เพราะอะไรเงี้ยเขามีคำอธิบายที่ดีด้วยนะซึ่งคำอธิบายเขา
เรียกได้ว่า เป็นคนที่มีเหตุผล
ย้อนให้เราคิดด้วย จริง
เป็นคนที่มีเหตุผลเป็นคนที่มีตรรกะดีประมาณหนึ่งและนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ อยู่ในผ้าเหลืองต่อไปไม่ค่อยราบรื่นหรือเปล่า
คือถ้าเขาคิดจะเป็นแบบนี้เขาก็ไม่ควรอยู่ในผ้าเหลืองอยู่แล้วแต่เขาก็บอกว่าก็มีคนพูดอีกบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยบวชได้ยังไงอย่างเงี้ยก็เหมือนกับ LGBTQ บวชได้ยังไงอย่างเงี้ยมันก็เป็นกฎ อันนึงซึ่งมันมีกฎอยู่เดี๋ยวจะไปก้าวล่วงแบบ สถาบันอันสูงส่งที่อยู่บนธงชาติของเราอีกนะครับว่าแบบไอ้นู่นห้ามไอ้นี่ห้ามแต่จริงๆหลายๆเรื่องผมว่ามันก็ บางทีมันก็ต้องคิดเหมือนกันนะ
สำหรับพี่แขกโตมาในสังคมที่เป็นมิตรกับ ความ บวกลบของไม่ค่ะบวกลบของคนที่บวชอะและคนที่เป็นพระอะ
หลากหลายทางเพศ อืม
สมมติว่าในวัดเนี้ยเรามีพระที่
อืมอืม
เป็นเพศ เป็นกระเทยอะพูดง่ายๆเอางี้ดีกว่า
อืม
จังหวัดเชียงใหม่อะ
อืมอืม
จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ สบงอย่างนี้รัดมาเป็นโอบิอย่างนี้แล้วสามารถเดินที่กาดหลวงแล้วก็
อ๋อเหรอ
เปิดเผยมาก
อืม
โลกรู้ทุกคนรู้
อืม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 
แล้วเราก็ happy กับสิ่งนี้หมายความว่าเราอ่ะไม่ได้ลุกขึ้นมา oppose หรือว่าลุกขึ้นมามีปัญหากับเรื่องเหล่านี้เลย
อืมอืม
แต่ขณะเดียวกันน่ะในโลกคู่ขนานของเราอ่ะเราก็จะบอกว่าสิ่งนี้ไม่มีอยู่จริง อันนี้เป็นสิ่งที่พี่ใหญ่ไม่เข้าใจคนไทย
อืม
เธอก็ไปวัดเธอก็รู้ว่าพระรูปนี้เป็นกระเทย เธอก็นับถือพระรูปนี้ทั้งที่รู้ว่าเขาเป็นกระเทยแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะที่เรานับถือเพราะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด เขาก็เป็นพระกระเทยที่
อืม
มีกิจปฏิบัติอัน อันฟังก์ชันเขาพึงจะมีในฐานะพระอะแล้วก็ไม่ได้ก่อปัญหาให้ใครในกรณีนี้เนาะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้คนก็อยู่กันมาอย่างนี้มาโดยตลอดแต่ขณะเดียวกันน่ะพอจะต้องพูดอะไรที่เป็นทางการน่ะเราก็จะไม่ยอมรับกับตัวเองว่า ในวงการสงฆ์นั้นมีเกย์มีกระเทยมีพระที่ เลี้ยงเด็กๆเป็นฮาเร็มอยู่ในวัด
คือจะมองว่าใจแคบในมุมนี้ก็ได้นะแต่จะพยายามใจกว้างขึ้นแล้วกันแต่ณตอนนี้บอกตรงๆว่าสมมติว่าถ้าเห็นพระแล้วเดินมาแล้วผัดแป้งเนี่ยรับไม่ได้ ทาลิปสติก
เหรอ
นุ่งโอบิหรือเอาสบงสบายมาเป็นเกาะอกเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้คุณไม่ conform คือผิด
พี่แขกรู้สึกลูกสาว <laughs> น่ารัก <laughs> อยากซื้อแป้งให้อีกตลับนึง
คือ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะในถังสังฆทานเดี๋ยวจะมีมาสคาร่าให้ด้วย
เข้าใจ คือถ้ามองในมุมนั้นก็คิดว่าเข้าใจแต่อันนึกในใจว่าถ้าคุณจะเป็นแบบนี้คุณต้องออกจากสิ่งนี้ก่อนแล้วคุณเป็นได้
ค่ะ เขา มาเรียนหนังสือแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าคณะวิจิตรศิลป์มช.จริง
<laughs> เพราะฉะนั้นในมุมของอั๋นตัวอั๋นเองนะอั๋นน่ะรู้สึกว่าการทำแบบนั้นเนี่ยไม่ถูกต้องมันเหมือนกับในเมื่อเขาบอกว่ามันมีตรงนี้ให้ปฏิบัติตามในระหว่างที่คุณอยู่ตรงนี้คุณต้องปฏิบัติตามเพราะนี่คือส่วนหนึ่งของการเรียน
วัยรุ่น
อันคิดแบบนี้
คุณอ่านเนน่ะวัยรุ่นไง15 16 17ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวุฒิภาวะที่จะ conform บางทีมันก็มีนิดนึงนิดนึงทนไม่ไหว
อ่ะ เข้าใจอีกว่าให้ลองผิดได้แต่เมื่อลองผิดแล้วต้องไม่ปล่อยเราต้องบอกว่าคุณอยากเป็นแบบนี้ใช่ไหมรอให้อยากสึกถ้าเป็นสึกถ้าไม่สึกต้อง
ค่ะ อืม
conform ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องรอเวลาที่จะเป็นตัวเองเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาถึงแพรรี่หรือไพรวันในวันนี้ถ้าอั๋นมองย้อนกลับไปและแม้แต่ตัวเขาก็พูดตรงใจกับอั๋นด้วยว่าแต่ตอนที่เขาเป็นพระมาตลอดเขาปฏิบัติตามทุกอย่าง
ค่ะ แพรรี่ ค่ะ
อย่าง
อืม
ถูกต้องครบทั้งหมดเลยในใจเขาจะเป็นอะไรเขาก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจในตอนนั้นที่อยากจะกระชากผ้าเหลืองออกมาแล้วหรือแบบข้างในใส่ชุดชั้นในสีแดงอยู่เปล่าเลยเขาเป็นแบบนั้น ทั้งหมด จนกระทั่งวันที่เขาตัดสินใจว่าเขาออกมาเป็นฆราวาสแล้ว
ค่ะ
และค่อยๆค่อยๆใช้เวลาในการเรียนรู้ตามสมควรด้วยเพราะเขาก็สึกออกมานานพอสมควรแล้วและณวันนี้
อืม
เขาคิดว่านี่คือสิ่งที่เขาอยากทำไม่ว่าจะทำถาวร ทำชั่วคราวทำเพื่อ
ค่ะ
present ทำเพื่อเรียกความสนใจทำเพื่อเรียกแขกทำเพื่อเรียกสื่อทำเพื่อเรียกแสง เขาก็สามารถทำได้เพราะมันไม่ผิดกฎอะไรเลยมีแค่ไม่ถูกใจคนเห็นบางคนเท่านั้นเอง